เจอผมแล้ว อย่าลืมเตือนในการจ่ายค่าข้าวผัดผมด้วยนะ เพราะว่าผมกลัวลืมจ่ายค่าข้าวผัด อ๋อ สองยอด ค่าข้าวผัดกับค่าช่างแต่งหน้า เตือนให้ผมหน่อย ผมจะตั้งใจจ่ายวันนี้ แต่ว่าวงเงินมันเต็มไปหมดละ วันนี้มีแต่รายจ่าย พี่ไปรตัวเป็นๆ มาม่วนมาจอยกันนะครับ ก็อย่างที่บอกให้เตรียมขยะ e-waste มาด้วย เอาเครื่องดื่มไหม เอาครับ ไม่เคยปฏิเสธฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดเมย์กับพิวนะครับ จะไปคอยดูผม คอยช่วยเหลือผมนะ ก็ถ้าใครเจอเมย์กับพิวก็ทักทายกันได้ แล้วก็ใครจะฝากอะไรมาให้ก็ฝากที่เมย์กับพิวได้เลย กินไปแล้วครับ 2 เม็ด เจอหาดใหญ่ได้เลยครับ เจอหาดใหญ่วันเสาร์ใช่ไหม